สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเรา
สวัสดีคุณเอื้อด้วยครับ
ครับ อ่า หลังจากที่รู้จักกันมาแล้วก็มาทดลองระบบของเอื้อนออนทัวร์เป็นเวลา ปีหกห้าเนาะคุณส้มเนาะ
<laughs> ครับปีหกห้า
ประมาณประมาณหกห้า
ปีหกห้า
ตอนนั้นเอารถอะไรมาติดตั้งนะครับ
เอ่อโตโยต้าโซโน่ครับ
ครับ
โตโยต้าโซโน่
โซน่า
เอ่อ ก็ เอ่อขอพูดตรงนี้ก็แล้วกันว่าเอ่อเรา มนุษย์เคลียร์
<laughs> ก่อนก่อนที่จะเจอผมใช่ไหม
<laughs> ก่อนที่จะเจอคุณเอื้อนนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะเจอคุณเอื้อนก็คือมนุษย์เคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์มาอ่าก็ วิดีโอเด้งขึ้นมาอ่าคลิปนะครับเอ่อ
ครับ
อ่า ในนั้นอ่าก็มี อ่าคนผมยาวเนาะ
ครับ
พี่หนุ่มหล่อผมยาวเขาก็คุยเขาไปเจอเอ่อ เอ่อพี่คนหนึ่ง อ่าที่ใช้โตโยต้ายาริสนะ
อ่า อันติ
อ่าแล้วเอาติดอ่าแล้วเขาก็เติมน้ำ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
<laughs> มีอย่างนี้ด้วย
อ่า
พอดีว่าจังหวะอ่าที่อ่า ร้อยหนึ่งได้สองลิตร น้ำมัน
อ่าอ๋อใช่ราคาตอนนั้นสาหัสมาก
<laughs>
ครับราคาตอนนั้นสาหัสมากครับ ทุกคนก็แสวงหา วิธีทางเลือกที่จะมาช่วยลดค่าใช้จ่ายตรงนี้
ใช่ใช่ใช่เออ ก็ เริ่มแรกก็เออจะแก๊สดีไหมอ่า
ครับ
เนาะ แก๊สก็ เราเราต้องบอกว่าเออเราอะเกษียณแล้วเออแฟนเราก็เกษียณแล้วเรา ไม่อยากเอ่อ ออกไปข้างนอกบ่อยอะไรประมาณเนี้ยคือเรื่องเอกสารนี้ก็คือ ขอยกมือไหว้นะครับ <laughs> ไม่อยากทำ
<laughs>
แล้ววันนี้เอ่อ ถ้า เอ่อประหยัดน้ำมันก็ส่วนใหญ่เขาก็ คิดถึงก็ระบบแก๊สนะเนาะ
ใช่ครับ
แก๊ส
แก๊ส
อ่าแก๊สแต่ทีนี้เอ่อ แก๊สนี่พอเข้าไปหาข้อมูลจริงๆก็ เอ่อสองเรื่องเด่นๆเลยก็คือ เรื่องแรกสำหรับเราเลยนะที่แบบเป็นเรื่องยาก ก็คือจะต้องเข้าไปขนส่งไป ขอใบ
ไปจดแจ้ง
จดแจ้งอ่าติดตั้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าใช่
ก็พูดง่ายๆว่าไม่อยากทำตรงนั้นไม่อยากไปอ่าเรื่องที่สองก็คือเอ่อ ทำเสร็จแล้วก็ เอ่อเครื่องพังเครื่องหลวมอ่ามีปัญหา นะ ไม่ได้เกี่ยวกับความปลอดภัยหรอกแต่ก็คือแบบพูดง่ายๆก็สุดท้ายก็ต้อง เอาระบบแก๊สยกออก อ่า กลับมาใช้น้ำมันเหมือนเดิม
ครับ
นะ อ่า ทีนี้เอ่อ พอดูในคลิป อ่า วิดีโอที่พูดถึงนะครับ ก็ เติมน้ำมีด้วยเหรอ
ครับเชื่อเชื่อไหมฮะตอนนั้นที่เห็น
ตอนนั้นอ่า ตอนนั้นห้าสิบห้าสิบนะ
ครับ
อ่า ด้วยความที่เรายังไม่รู้จักกัน
ครับ
ห้าสิบห้าสิบเอ้ยจะทำยังไงดี แต่ที่อ่า ที่ทำให้มั่นใจก็คือเอ่อ น่าจะโทรมาคุยกับคุณเอื้อนก่อน แล้วคุณเอื้อนบอกว่า ของผมเป็นเชื้อเพลิงร่วม
ครับ
อ่าไม่ต้องไป ขนส่ง
ครับ หนึ่งอย่างหนึ่งอย่างที่ตัดปัญหาไป
อันนั้นอันนั้นก็คือคลายเลยคลายล็อกเลย
<laughs>
อย่างอื่นยังยังไม่ยังไม่คิด
ครับ
ครับ ก็คือเอ่อ ตัดสินใจได้แล้วว่าเอ่อมาหาคุณเอื้อนดีกว่าอ่า
ต้องถามย้อนไปถึงแฟนของส้มคือคุณไมเคิลเป็นชาวต่างชาติ
ครับ ครับ
ในเบื้องต้น หลักการแบบเนี้ยเขามีความเชื่อมากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะเอามาติด
เออเมืองนอกมีมานานแล้วนะ เมืองนอกมีมานานแล้วแล้วเขาก็เคยเอ่อ เอ่อเคยเล่นอยู่
ครับ
อ่านะ ถ้าถามว่าเชื่อ มันก็เป็นวิทยาศาสตร์นะ
ครับ
อ่า ตัดสินใจ ว่าเออ
ลอง
ลอง
<laughs> แต่ว่าลอง
อ่า แต่ต้องบอกนะว่าบ้านเรา ไกลกันมากเนาะ
ครับ
กี่กิโลเนาะ
ประมาณสี่ร้อยจากเชียงใหม่มาพิจิตรประมาณสี่ร้อยโล
เชียงใหม่พี่สี่ร้อย
ครับ
ก็ไม่เป็นไร
ลอง
ลองอ่าเพราะว่าเออ เรา เราไม่ได้คิดอะไรมากครับเอ่อทำก็คือทำ
ครับอันนี้ขอเท้าความนิดนึงว่าจริงๆหลักการเนี้ยมันเป็นวิทยาศาสตร์
อืม ครับ
แล้วก็ ต่างชาติเนี่ยเขาก็ทำ
ครับ
เขาก็ทำแต่วิธี มันต่างจากที่ผมทำ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำต่างจาก ต่างชาติ
ครับ
นะครับแล้วก็ บ้านเรายังไม่มีใครทำ
ใช่ใช่
ผมก็เลยยื่นจดสิทธิบัตรมันถึงจดสิทธิบัตรได้
ใช่
ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็รับรองว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่เป็นไปได้
ครับเอ่อย้อนกลับไปในคลิปนั้นแหละ
ครับผม ครับ
คำว่าสดเอ่อจดสิทธิบัตรนี่แหละ อ๋อเขาจดสิทธิบัตรด้วยเอ่อแล้วก็เอ่อ ในคลิปเอ่อเพิ่นก็บรรยายว่าเอ่อ งานคุณเอื้อนอ่าไม่ใช่ไก่กาแบบเอ่อ
อ่าดูดูเรียบร้อยหน่อยว่างั้น
พูดง่ายๆว่าไม่ใช่ไม่ใช่ช่างกิ๊กก๊อกอ่า คือทำเป็นระบบขึ้นมาแล้วก็ อ่า สายของมันระบบก็คือแบบ แทบ อ่า เราเราเราไม่ใช่ช่างนะ
ครับ
เปิดฝากระโปรงรถไปเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยว่า อะแดปเข้าไป คือเนียนไปเลย
ครับ
รถคุณแทบจะมองไม่เห็นน่ะว่าเอ่อมันแอดสิ่งใหม่ๆเข้าไป
ครับ